สวัสดีครับผม อาจารย์ทุกท่าน ที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาครับผม ออกไม้ครับผมกับเซียนบดินทร์ เซียนบดินทร์เป็นเจ้าสองครับ ของผม เสือฝายเขาครับผม คือจังส่งเด่นดีอยู่สันดอกแต่ออกมาเบิ่งดีเลย คุณครับเซียนบดินทร์ย่างไปใส่ทาง มาห่อเห็นนกตีตะได้แล้วนะครับผม ถ้าเซียนเบียร์ครับเซียนเบียร์หยอดน้ำสมนะครับผม ไปครับผมเราดูน้ำกันว่าสิมีแต้มบ่มือนี่นี่ครับผมไม่ขึ้นใส่ต้นดูตะหน่ายครับผมไปครับ นี่ครับผมใส่ ครับต้นนี้ครับผม มีนกปลาตัวนึงครับผมนี่ขันเดียกอยู่นะครับผม สิเป็นตัวไม้ป่ะ ตัวไม้มี อ่างคำหนึ่งครับผมข้าร่ม มีฟอได้ฟังครับผมเอาครับรอรุ่นครับผม ครับผมอาจารย์ ใหญ่มากอีกไม้ครับผมไม้สองครับ ไม้แดกว่าเขา โอ้นกเสียมบุดินพูนใส่ผมครับ ขันโยนครับผมเจ้าสอง นี่ของผมขึ้นต้นต้นท่อน ไปครับรอรุ่นกันครับมาที่มีนกเขารวมบ่มือนี่ ครับอาจารย์ ผมเสียบุดินเข่าแล้วผมตากระดีดอก เออ แมนออกมาคู่คนละต้นครับผม ของผมจะเสือฝ่าย ใส่ต้น บินเจิดขามไปขามมาครับผมเขาเข้าเดี๋ยวกระดีดออกเขาเข้าเดี๋ยวกระดีดออกครับผม นกปลาส่งคือยังดูพะเนียดครับผม เขาร่วมข้าวเดี๋ยวกระดีดออก เขาร่วมกระดีดออกผม บินเซินไปเซินมาอ้อมต้นนะครับ โอ้ฝนกระดีดมาฝนตาไม่แดด เอารุ่นครับผม เขาเสียมดินกระดีดออกมาครับออกมาคู่คนละต้นมาเตียงคนละต้น ส่งสียากครับผมแบบนี้ บ่คือสิได้ย้ายไม้อีกครับผมรอรุ่นมันจักหน่อยครับ ครับผมอาจารย์ ย้ายไม้ที่สามครับผม โอ้นกเหนียวครับผม ขี่รถไกลมากเหมือนกันก็ เห็นอาจารย์ครับผมใส่นกอยู่ทางนั้นครับ ใส่ไปข้างทาง ถามเขาเจ้าก็ว่ามีคนมาเรียนเรื่อยครับผม นี่ครับเป็นต้นกอก นกปลาในโขงในดอน ไปเช่าคุณครับกับเสียมบดิน ปลายางครับผมไปลุ้นกันครับ ครับผมอาจารย์ สองจัดแล้วครับผมของเสียมบดินนี่ใส่ต้นนี้ แป๊บเดียวครับผมเขามา บัวเทียงเลยครับ บินใส่ค้อนเลย ไปครับไปเบิ่งตัวกันครับผม โอ้ของผมฮอนตะคันอยู่ฮอนตะมาผูกอูแล้วครับผม เสียมบดินจัดแล้วหมานี่แล้ว แน่นอนครับแน่นอนแน่นอน เออมันเป็นน้ำคนขัดนก ไปครับไปเบิ่งไต่ต้นกันครับผม เออเสียหมูดินมันครับผม ไฟก่อนก็เอาสิงคอนออกครับกับมัน ไฟนี่เอาสองออกก็เรียบร้อยครับผม เขามาบ่เถียงนะครับผมสงสัยเป็นตัวเสียงใหญ่ตัวขันอยู่เนี่ย จอดรถที่แดกก็มีนกเหียกอยู่นี่ครับผม นั่นมีเอ็ดเอ็ด เป็นได โหครับ ดินตาม ย้อนแสงหน่อยครับ ค้อนงามเลยครับผมค้อนปีขาดได้ครับผม ไปครับโอนโอน ขนแตกแล้ว ครับผม เอาปลดใช่หรอ
ตัวแม่
ตัวผูหรอครับผมขาใหญ่ดีอยู่
ตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้เบิ่งแล้ว สองกัดดีแล้วครับ
แป๊บเดียว โอ้ของผมยังขันอยู่ปกๆอยู่ก่อน โอ้กำขาอีกแล้ว
มือออกพรรษาครับเสยออกพรรษาเสียงไง เดี๋ยวจึงเบิ่งไล่ครับ
ขันอยู่ตัวนี้ นี่ไหม ขันอยู่ตัวจริงอยู่ตัวไหน นี่ตะกอกกอกตะกอกกอกเลย
เบิ่งไล่ครับ
มา กุกเดียว มีของดียังบ่ บัวตรงบัวแต้ม
เดี๋ยวมุกซับ
บัวมก
ขางโบมี โบมี บัวแต้ม
โอ้ขามเหลืองดีครับผมกลเหลืองดีครับ
บ่มีโอ้ข้ามเดึกงามแต่ว่าของตัว นี่ครับ
ใหญ่บ่ที่ใส่ขึ้นค้อนเก่า
อย่าคืนค้อนเก่านี่เลย แต่กะว่าคือเป็นตะกวนดีแท้
แต่ตัวนั้นก็คันหันนี้หรอวะนั่น
ฮะ
คันอยู่หันนี้หรอตัวหนึ่ง
เอาไป เอาไป
บ่เอา
เอา โอ้ยังเก่า
บ่ ไป
สิพ่อสิบดอกว่าเอาไว้
เข้าถุงเข้าถุงยังเป็นของเฮาใช่หรอถุง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเอาอยู่
เอาอยู่บ่
เอา เอาดูเอา เอามีหยังกี่เสื่องมัน เอาดูเอา
เสื้ออย่างเดียว
เฮ็ดหยังล่ะนี่ ค่อยเคี่ยวไว้
ไปพานเนี่ย เก็บขับถุง เขาขับถุงขับถุงมาเก็บขับถุงมาเข้าถุงครับผม เบาพิษเบาถือกันละ
ถึงคนเก่าเนาะ
บ่ไปดอกขึ้นข้อนเก่าเลยมึง
ก็มึงจะเข้าครับมันบ่นั่นกัน
เอาครับจะขึ้นค้อนเก่าเลยครับผม ไปครับดูแต้มต่อไปครับผมผมนกเสียนบดิน <laughs> ใส่ครับกวาดขึ้นค้อนเก่า รถไถมาครับผม เดี๋ยวมาไถให้ครับ สีได้ย้ายครับผม ย้ายมาต้นเกาะฟังทางครับ มีนกปลาขันอยู่ทาง ไปครับผมรอลุ้นครับผมมาแต้มสองสิมาบ่ ครับผมอาจารย์ ย้ายไม้ครับผม คุณนะครับออกไปทางเมื่อบ้านนะครับผม ตีตะไลครับอยู่ในดอนบ่ยอมออกมาเลยครับผม บ่ยอมเข้าร่วมเลยครับ ไปครับรุ่นค้อนสุดท้ายครับผม มาจากเสือผายสิปลดล็อกบ่ ออกปลาจนนับหลงแล้วครับผมนั่งท่าไหนกำคายครับผม ไปครับครับผม ต้นย่างครับ น่าจะเป็นข้อสุดท้ายครับผม มือนี่ใส่แล้วก็สิมือครับ มีนกปลาขันนี่ครับผม ไปครับผมเชี่ยมือดินใส่ทาง ไปครับรุ่นครับ ข้อสุดท้ายบาสิแต้มที่สองสิมาบ่ครับผม ครับผมอาจารย์ เจ้าสองจัดอีกแล้วครับผม ตาบ่รู้ว่ายกนกหยังเลยครับบัน กู้กากาก็ตัวเดียวก็มันเนี่ยเลยครับ อันนกต่อเธอคู่ตาเขามามันนกหยังนี่นกหยังบินอยู่ ผมเลยจ้วงนั่งเป็นตะลงครับผม เสื้อหนาเสื้อหนังซุยความมันเนี่ยไปซุยไปซุยมาครับ บ่ยอมลงค้อนครับผม เหยียบแล้วมันบ่ มันคือบ่คู่ กะเว้าวะ ครับไปเบิ่งใต้ต้นกันครับผม เจ้าสองสิจัดแต้มสองว่ามื้อนี้ ไปครับ คู่แล้วก็ยังตัวลงบ่ เอา นกปลากับบ่คู่ครับ จังหวะ ไปเบิ่งใต้ต้นครับเขาอีกตึก ครับ ใช่ล่ะ คู่เหรอ เขาเหรอคือ เขาก็บ่เหยียบ ออกแล้วคุณ วงผมดีดออกแล้วครับผม
ตอนอยู่ทั้งปลายผมเด้
มันตีพิษหรอบ่
มันอยู่ทั้งปลายผมเด้เหรอ
บ่
ออกทั้งปลาย นกหน่อย
ฮะ
นกหน่อย
เห็นเหรอโอ้
คู่นกหน่อยนี่ว่าเห็น
<laughs>
ทั้งเหี้ยทั้งคู่ทั้งคัดทั้งเหม็นนี่ปะ
เอาลงมาเบิ่งดู นกหน่อยครับผม
มันเขายืดดีกว่า
นกหน่อยท่าน คุณครับ คู่อยู่คุณครับ จังหวะ นกเขาก็ยังออกเลยคือคู่
มันคนละตัวดิ
บ่ ครับอยู่ต้นย่างใหญ่ๆสูง
บินออก
ปลดล็อกเลยวะโอ้แต่เหยียบครับผมเขามาเทื่อแรก คู่ใส่กันสาวไงครับ บินลงพี่มาต้นหดขาหน่อยครับผมหนวด เขาไปแล้วก็ดีเราอีกถ้ามีนกบ่ มีแต่เสียงเจ้าเสือผายครับผมเฮ็ด โอ้ออกแล้วดิน เสื่อนบนนะพุ่น ปึ๊บ วนไปต้นพุ่น วนอยู่ครับผม เอาครับผมอาจารย์ เอานกลงครับผม ยอมแพ้แล้ว บ่เหยียบ โอ้ย ไปปลดล็อกก็ไปแล้วครับผม ออกไปละ โอ้ย บินเซินอยู่ครับผม เสือผายปลดล็อกบ่ทันใด อยากเปลี่ยนชื่อบ่ เดี๋ยวหาชื่อใหม่ก่อน สงสัยบ่มักชื่อนี่ โอ้ย เป็นตาเหยียบครับผม ก่อน ต้นหมอจืน บ่ยอมเหยียบครับผม เซินหน้าเซินหลัง ไปครับผม เอานกลง มื้อนี้ก็หมานแต้มเดียวครับผม สรุปเซียนบ่ดิน แต้มสองนกน้อยเหยียบ บ่นับครับผม มันออกตา <laughs> ของผมใบจัดแต้มสองอยู่ก็บ่คือ เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ